สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับวิบเนาะ อันนี้มีหน้าที่หลัก แล้วก็หน้าที่รองคือทำงานของตัวเอง แล้ววันนี้มีคนมาอยู่ด้วย
ไทย
นี่
เป็นสัญลักษณ์ของความ
อาร์ตครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละ
อาร์ต สนใจเจ้า สนใจกับเกม สนใจอามันเลย อาร์ต อาร์ตหันมาก่อน เด็กชายอุลตร้าแมน ศิริอำมาตย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
กดปุ่ม
ไม่ใช่ อย่าเพิ่งกด นี่น้องอาร์ตกำลังเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวดู ผิวเลย เดี๋ยวคอยดู อันนี้เด็ก 4 ขวบปะคะ 4 ขวบครึ่งอะ แบบผิว ได้เวลาเล่นนี่มียกเท้า มีเด้ง มีสปะ นี่ ผ่อด้านข้างน้อง อาร์ตหุบปาก
หุบบ่ได้
เป๋นหยังหุบบ่ได้ เป๋นหยังหุบบ่ได้ <laughs> เป๋นหยังน้องอาร์ตหุบบ่ได้ บอกอาก่อน
กดปุ่มสีแดงเลย
บ่กดเตี้ย น้องอาร์ตบอกก่อน เป๋นหยังหุบปากบ่ได้ เวลาอ้าปาก อุ้ยเนี่ย ว้าย ผิดเดี๋ยวละ